เราไอเฮา
เสร็จแล้ว ไม่อายหรอก
อะ
อ่า
เอา
ดูสิ
อีชีชา
สวัสดีค่ะ ย่าหลานโหนกระแสค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ มาจ้า กินกับย่าหลาน ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกย่าวันเนี้ย ก็มีแต่เนี่ยแหละ
ชีชีชา
<laughs> สวัสดีค่ะเนี่ยแหละย่าก็มีขนมจีนนี่แหละ20 บาทก็อิ่มได้มา เรื่องอะไรมากมายต้นทุนชีวิตเรา มีเท่านี้ก็ไปเท่านี้แหละ <laughs> จ้ะ ไปกินกับย่าจ้ะ ย่าจะลองใช้ช้อนดู จะเอาอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็คงจะใช้มือ <laughs> เตรียมพร้อมน้ำ <laughs> ไม่มีอะไรปลาเห็ด20 บาทก็อิ่มได้ ขนมจีน20ปลาเห็ดอีก ถุงละ20ครับ อุ๊ยดีๆลูกเดี๋ยวจะหก นนท์น้ำพี หมู4 ไม้20 <laughs> ทุกอย่าง
เครื่องไก่แม่
ทุกอย่าง 20
แม่ เครื่องไก่
หนูกินไก่อ๋อหนูกินไก่ หนูว่ารู้แต่ไก่ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
หนูเยี่ยม ผักบุ้งอ๋อ แม่นี่ก็ใส่ผักบุ้งกินผักบุ้งไม่ได้ทีเนี้ยก็กินยาก ลองแบบเนี้ยดู จะไปได้ไหม <laughs> มาจ้า ได้ดู
เหรอ
อร่อยอร่อย
เหรอเหรอเหรอ
ครับ
อืมอร่อยมาก
ทอดมันก็ 20
อืมอร่อย
อร่อยมากจ้า ไม่เห็นเส้นเลยเห็นแต่ผัก
ได้ อร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
อืม
ดึงออกลูกหนูดึง หนูดึงดิหนูดึงดึงดิเดี๋ยวติดคอ นะ ผักคนนั้นน่ะ เหลือ
อื
อืม
ม
ไม่รัก
ก็แก
ใส่พริกมาแบบแดงๆเลย
ก็แก
เกรงใจคนข้างๆ
ก็แก ก็แก ก็แก
ครับ โอเค
ฮะ
ไก่เหรอ
ฮะ ก็แกเนาะ
ครับ
เลยเลย
ใส่มาเลยวันนี้ เดี๋ยวปิวใส่คนข้างๆให้ยุ่ง
อร่อยมาก มาในใจต้องนำไปเลย มาจะดูไหม
อืม
ดูไหม
อืมอืมกินดีๆ เปื้อน
แม่หลับดูไหม จะปากเอ้ย แม่
อืม
จะปาก
ครับใครมีหลานเยอะๆก็ทักเข้ามาคุยกับย่าบ้างนะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน จะเหมือนย่าไหม <laughs> ของย่าเนี่ยโอ้โหแย่งกันทะเลาะกัน
อืมอร่อยมาก อืมอร่อย มากอร่อยมากเดี๋ยว
เหมือนจะท้อ ครับ
สองอย่างอ่ะ
อืมเดี๋ยวจบ
ฮะ
เดี๋ยวจบ
จะจบ
ท้อเหนื่อยไปพักนึงแต่ก็ หันกลับมาต่อ
ก็แก ก็แก
ต้องปลอบใจตัวเอง
แม่เริ่มบ้างเลย
<laughs> ปลอบใจตัวเองอะ
แม่เริ่มบ้างเลยอ่ะ
เราเกิดมาเพื่อใช้เขา
แม่ เริ่มบ้างเลย
ครับ เราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม
อืม
ต้องบอกเลยอย่าไปคิดเยอะ
อร่อย อร่อยมาก เนี่ย แม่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 
ครับ
เนี่ย จะล้างจานนะ จะล้างจาน จะล้างจาน จะล้างจาน
ฝากเป็นกำลังใจย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ
นะคะ กดใจหาคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เหนื่อยไหมคะ เอ้ยอะไรเหรอ
เอาไหม มันจะโดนหน้าแม่ ลอง
ของเราอะ ของเรา ของเราอะ
ว่าหนูไปเขี่ยมันได้ยินเสียง เสียงนกอ่ะ กระว่าวกระว่าวนกกระว่าววะกระว่าวกระว่าว
ข้าวแม่ ข้าวก็
อ๋อ เสียงโต๊ะแม่นึกว่าเสียงนกอยู่ข้างนอก เสียงนก อู้อู้ กระว่าวกระว่าวเนาะ <laughs>
ทำเลยนะ
ครับ
มาข้าว ไปติดตัวป๋าเหรอ ป๋าเหรอ
ครับ
มาเข้าน้ำเปล่า
หมาโยนนะแม่
มาป๋าเข้าน้ำเปล่า
ป๋าทำงาน
ฮะ
ป๋าทำงาน
ป๋าเข้าน้ำเหรอ
ครับ อืม ซดน้ำแกง <laughs> ซดน้ำแกงโกโก้
นั่งนี้แม่ นั่งนี้
ครับอยากนั่งก็นั่งไป อืม มันแซ่บกว่าย่าจะหมดถ้วยแล้ว <laughs> อืม นี่ซดทั้งน้ำอ่ะ
อันเลยนี่ของอันเลย
อืม ซดสองอันเลย
นี่ของอันเลย
ต้องผักทั้งน้ำอ่ะ
อืม อืม อืม
หนูทำดีๆลูก หนูใส่กล่องข้าวอะ ดีๆนะไม่ดื้อนะ ไม่เสียงดังนะ ไม่เสียงดังนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ ไม่ทำลูกไม่ทำ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงดังนะ
แม่
ครับ
เหลือง
อืม
เหลืองแล้วจ๋า
อืม
เหลืองมากครับ
ทอดมันก็นิ่ม อร่อย ย่าชอบทุกอย่าง <laughs> ย่าชอบหมด <laughs> อืมผมกินนะ
อืม
ไม่ทำแบบนั้นนะ
กันตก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  เออเออ เออ กังไหม เดินไปนะ
นั่งข้างบนนี่ลูกนั่งข้างบนนี่ นั่งลงมา ลุกมานั่งบน ลุกมา
แม่แม่แม่
ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าหลานโหนกระแส ขอบคุณค่ะขอบคุณ